ครับกับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดก official ครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดกครับพี่น้องครับ ทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง วันนี้ก็มาโคหนูคือเก้าอีแล้วครับอยู่เดือสร้างภาพการเกษตรครับพี่น้อง ก็ โคหนูครับวันนี้ กินแต่โคหนูครับพี่น้อง <laughs> ตดออกก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โดยเชฟเบลครับสวัสดีครับเชฟเบล สวัสดีพี่น้องเขาเนี่ยครับ ครับสวัสดีครับ โคหนูเสื้อ พักมาบวบครับวันนี้ สูตรพิเศษเลยครับวันนี้ อยู่กับท่านฤาษีน้อยคือเก้าครับสวัสดีครับท่านฤาษีน้อยครับ หัวหน้าเจิ้นสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ยครับสวัสดี FC ครับพี่น้องครับ ได้หมู่ในพวกมาแต่ทางอื่นทางไกลน้ำเนี่ยครับ
พี่น้องครับ
หมายหัวหน้าซอ
การกินน้ำมะพร้าวแซ่บเรื่องนี้เลยครับ
มาคือ
ข้าหมู
เนี่ยข้างหัวอะไรไหม
แซ่บเลยกินน้ำมะพร้าวเนี่ย
ข้าหมู แก้ก็กินไม่ได้ได้เป็นแห้วย
กชุด
เขามาเฮลลุ้นก็จะเป็นอันนี้ครับสวัสดีครับหัวหน้าแดนครับโอ้หัวหน้าแดนกลับมา
กินไปเลยกันยกซดนะนี่
โอ้
ยกชุดยกชุด
สังไก่บังไฟตะไลน้อยกลับมาได้ครับพี่น้อง ก่อนย่ามนั้นกะ สวัสดีพี่น้องเอาเนี่ยครับสวัสดีครับช่างไก่ครับ หัวหน้าพูนชัยสวัสดีพี่น้องเอาเนี่ยครับสวัสดีครับ กับทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง
นี่แห้งช่วงนี้แล้วนี่ละ
ก็
แห้งกับพวกนี้ละ
หลายๆคนครับพี่น้องปีหกตกว่างกินคือเก้าครับพี่น้องล่มแห้งครับล่มแห้งครับ ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกด้วยนะครับ แนวกินบ่ท่านได้ตักออกจากหม้อขึ้นหาแนวใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง ก็เสียปิ้นหัวหน้าโสสวัสดิ์รถไถใหญ่เพิ่นก็กำลังโค้มะพร้าวครับพี่น้อง กำลังโค้มะพร้าว ครับอันนี้ก็คือ หมู่พวกเดียวครับสวัสดีครับ อันนี้
สวัสดีปีใหม่
แนะนำเจ้าของได้ไหม
ผมนายทวีศักดิ์จำพ้นครับมาบ้านเกิดมาจากนครสวรรค์
มายามขี้เสแห่บ่
มายามขี้เสแห่ครับผม
แต่พ่อขึ้นนองตะดำสลุด ย่างกายขึ้นหนองตาดำสะดุดแม่นะครับพี่น้องทางกุดว่าเฮาครับพี่น้อง กับเพิ่นก็ไปอยู่ทาง บ้านวังค่อยครับ
ครับผม
ทางนครสวรรค์พุ้นไปหึงแล้วก็เลยมายามหมู่ยามโพกครับพี่น้อง
ดีอกดีใจได้มาเยี่ยมบ้านเกิดพวกหมู่พวกพวกเลย
ก็ เห็นเดียวกับพื้นคือเก้าครับพี่น้อง
ครับผม
ก็อยู่สิเลิกกับมิถอบ้านเกิดเจ้าของครับแต่ว่าโดยภารกิจครับพี่น้องต้องไปอยู่ไก่เนาะ
คุณหอมพี่น้องคือเก่า
ก็ขึ้นฮอด คือเถิงเดียวคือเก้าครับพี่น้อง คือฮอดคือเก่าครับพี่น้องครับ เฮิงจังมายามเนาะ
ครับผม
ก็คือเก่าครับ บุญบั้งไฟก็ ปีละถือ มาหลายถือแล้วครับ <laughs> แต่เก้าก็ครับควายเล็กมากกันยังมาเนาะมาแต่นครสวรรค์
พี่น้องครับอันนี้แหละข้างสีครับ
มาเฟื่อง
ข้างสี มีมันกี่สัง
เน้นหลายเลย
คนหลายเหลี่ยมครับมุ่นมา
ข้างสี
ภาษาไทยก็ว่าข้าม
ครับมื้อนี้ก็ล่มแห้งคือเก่าครับพี่น้องกะมาอยู่ด้วยกิน เฮ็ดอยู่กินอยู่เด้อสร้างภาพการเกษตรของหัวหน้าพูนชัยเพิ่นครับพี่น้อง ก็
ท่านผู้ชมครับ กินน้ำมะพร้าวแล้วลืมสัก
ผักหญ้าคาไทยเพิ่นก็เต็มสวนครับพี่น้อง หมู่มากินหลายเถือแล้วก็ยังมีท่านเหมิดอยู่ครับพี่น้อง
กินน้ำมะพร้าวแล้วลืมสัก ดอกไม้วะ
อันนี้ก็คือหัวหน้าเพี้ยนไทยครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องเฮาเนี่ย สวัสดีครับอันนี้หัวหน้าเพี้ยนไทยครับพี่น้องเพิ่นก็มา ดินน้ำมูลน้ำโพกครับพี่น้องไปอยู่น้ำควายจน เฮิงแล้วไม่เห็นหน้าเห็นตาครับพี่น้องผมเริ่มยาวคือจะเป็นลูกสีอีตนนึงแล้ว หัวหน้าเจิญกำลังหาเก็บผักครับพี่น้อง สถานที่ก็คือสร้างภาพการเกษตรครับพี่น้องครับ เป็น อาหารการกินเป็นผักหญ้าคาไทยได้คู่อันคู่แนวครับพี่น้อง หมู่พวกมากินหลายเทือแล้วก็ยังไม่ทันเมิดครับพี่น้องปูไว้หลาย ขัวแห้งก่อนครับพี่น้องขัวจนน้ำแห้งก่อนแล้วก็จังเติมน้ำใหม่ครับพี่น้อง แล้วก็จังใส่ผักครับ
เฮ็ดจังได๋ให้อายมันสิบ่ออกอายแซ่บมันน่ะนะ อายนะ
<laughs> กลิ่นมันออกแล้วครับหุยหุยแล้วครับพี่น้องกลิ่นหุยหุยแล้ว ครับเชฟเจิ้นก็กำลังขลุ่นหม้อครับพี่น้อง สัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมขอเชิญมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟตะไลล้านนะครับที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ ทีมงานอีสานบ้านกุดว่ายินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับขอเชิญมาเที่ยวชมได้นะครับสัปดาห์ที่3นะครับพี่น้องไม่ใช่วันที่3สัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคม ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี ครับนี่คือบรรยากาศสร้างภาพการเกษตรครับของหัวหน้าพลชัยเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้กับหมู่พวกกามา เอ็ดอยู่กิน น้ำเดียวครับพี่น้องความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวผู้ไทยครับอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง ก็ยังฮักแพงแน่นแฟนเดียวคือเก้าครับพี่น้อง บัดยามเตาเดียวตุ้มเดียว เอ็ดบังไฟแห้งละลายกว่านี้ครับพี่น้อง อย่าลืมมาเที่ยวงานเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขอเชิญชวนนะครับเด้อ ขอเชิญชวนล่วงหน้าครับพี่น้องครับขอเชิญมาเที่ยวชมได้นะครับ เดือนพฤษภาคมของทุกปีครับ ที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ทีมงานอีสานบ้านกุดว่ายินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ถ้าไถรถไถได้อยู่ อยู่พ่อเลย
ต้มซุปครับพี่น้อง เสื้อพักแล้วบอกนะ เสื้อพักแล้วครับพี่น้องมากินหลอกับเสื้อแล้วลูโดดครับ
ลูโดดเรียบร้อย
แซ่บๆครับวันนี้ กินน้ำมูน้ำพวกครับกินน้ำมูน้ำพวกมิตรภาพดีๆครับ การสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวกุดว่าครับหมู่พวกเดี่ยวอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องครับ ก็ มากินข้าวกินน้ำน้ำมูน้ำพวกครับพี่น้อง แซ่บๆครับ เฮ้ยอย่าไปยุบทางมันละวัมเนี่ยนะเรียกว่าความเนี่ยนะมัววัมนี่
ดมน้ำร้อนนั้น
มามามาพี่น้องครับกินข้าวกับทีมงาน อีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องบ่าวดมลูกดกกับทีมงานช้างบั้งไฟครับพี่น้องหลายๆค่ายครับวันนี้ มากินข้าวแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวครับพี่น้อง10 ปีเรา3 ปีเราจังเห็นกวงมายามเราครับพี่น้องโอ้ยบ่มีถือเนาะโอ้ยไปฮัดซะก่อน <laughs> บ่มีเป็น มามามาครับกินข้าวนำ บ่าวดมลูกดกครับพี่น้องครับแซ่บๆครับพี่น้อง สู้พี่น้องเฮากินข้าวเนี่ยเฮ้ย มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานอีสานบ้านกุดว่าและกะบ่าวดมลูกดก ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ